เฮ้ยรถไฟไหม้นี่หว่า รถไฟไหม้สาเหตุหลักเกิดจากอะไร เราจะเห็นรถไฟไหม้จอดกันข้างทางไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรถเก่าอย่างเดียวรถใหม่รถป้ายแดงบางทีผมก็เห็นก็เกิดอาการไฟไหม้ขึ้นได้สาเหตุมันมีดังนี้ครับอันดับแรกเลยที่เห็นกันบ่อยๆก็คือเรื่องของไฟช็อตไฟฟ้าลัดวงจรอันนี้เห็นได้บ่อยมาก ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรถใหม่หรือรถเก่าไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไป เปลี่ยนแปลงสภาพหรืออะไรมันแต่มันเกิดขึ้นได้มากกว่าก็เพราะว่า เราติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆเช่นกล้องวิดีโอหน้ารถติดตั้งเครื่องเสียงติดตั้งทีวีติดตั้งอะไรก็เข้าไปก็ตามแต่อันนี้แหละครับตัวปัญหาคืออะไรคือ ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของช่างหรือความผิดพลาดของ ชิ้นส่วนต่างๆที่เรานำมาใส่สายไฟเล็กเกินไปไหมขั้วต่อต่างๆแน่นไหมขั้วต่อไม่แน่นมันก็สามารถทำให้เกิดความร้อนและเกิดไฟไหม้ได้ ถ้าช่างทำพลาดล่ะขันสายกาวไม่แน่นขันสายไฟไม่แน่นเกิดความผิดพลาดใช้ไปใช้ไปมีโหลดเกิดอะไรขึ้นสายไฟร้อนละลายไปติดพรมติดอะไรต่างๆอันนี้เกิดไฟไหม้ได้เห็นได้บ่อยครับสำหรับเรื่องของการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเพื่อความปลอดภัยนะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ซึ่งทุกคนน่ะมันจำเป็นต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นกล้องติดหน้ารถหรืออะไรต่างๆเลือกของที่มันได้มาตรฐานสายไฟที่มีขนาด square min ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของสายไฟที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย อะไรประมาณพวกนี้ครับของที่ได้มาตรฐานเลือกร้านเลือกอู่ที่เขาไปติดตั้งให้เรา ที่มีมาตรฐานแล้วก็รับผิดชอบในการทำงานช่างดูมีประสบการณ์ เรื่องพวกนี้ก็จะลดอัตราเสี่ยงของการใช้ การเกิดไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าลัดวงจรได้มากครับต่อไปครับอีกอย่างหนึ่งอันที่สองที่เกิดขึ้นได้บ่อยมากบ่อยพอๆกันเลยครับก็คือเรื่องของเชื้อเพลิงเพราะทุกวันนี้เรายังใช้เชื้อเพลิงที่เป็นฟอสซิลอยู่ก็คืออะไรก็คือเชื้อเพลิงที่มาจากน้ำมันหรือก๊าซ พวกนี้รั่วไหลได้ซีลยางต่างๆสายยางต่างๆข้อต่อต่างๆรั่วไหลยิ่งใช้ไปนานๆแน่นอนครับยิ่งรั่วเพราะฉะนั้น เปลี่ยนตามระยะที่เขากำหนดดีที่สุดครับก๊าซก็เหมือนกันรถที่ใช้ก๊าซนี่ช่วงนี้น้ำมันแพงเห็นกันได้ชัดเลยว่าคนไปติดตั้งแก๊สกันเยอะเลือกที่มันมีมาตรฐานนะฮะแล้วก็ข้อต่อต่างๆสายยางต่างๆ เปลี่ยนเถอะครับถ้ามันเก่าแล้วอะไรแล้วอันนี้เกิดขึ้นได้ตลอดครับกับไอ้เรื่องของ เชื้อเพลิงที่มันจะรั่วไหล เราเห็นกันบ่อยๆครับรถไฟไหม้แล้วไหม้ขึ้นมารุนแรงทีเดียวเป็นเพลิงขึ้นมาอันนี้เกิดจากเชื้อเพลิง วิธีป้องกันก็เช่นกันครับอู่ที่จะทำให้คุณหรือว่าร้านที่ทำให้คุณต้องมีมาตรฐาน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เข้าไปต้องมีมาตรฐานแล้วก็ต้องดูด้วยว่าผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันว่า ผมเคยเจอบางที่นะฮะ คุณทำสายน้ำมันแต่คุณเอาสายน้ำมาใส่หรือว่าสายน้ำมันที่มันมี มาตรฐานที่น้อยกว่าอันนี้น่ากลัวไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดสายน้ำมัน cable tie อะไรต่างๆต้องมีมาตรฐานใช้งานได้ดีใช้งานได้ทนนานนะฮะโดยยี่ห้อโดยแบรนด์บางทีเขาบอกว่าของดีไม่มีในโลกของถูกไม่มีในโลกมีครับเราต้องการของดีแล้วก็ ของถูกด้วยจริงๆแล้วมีนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของศูนย์บริการหรือช่างที่ซ่อมให้เราเขามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญขนาดไหนมีความใส่ใจในการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยเราขนาดไหนอันนี้สำคัญครับเลือกครับเดี๋ยวนี้ทำได้ยังไง อ่านในรีวิวทุกที่มันมีรีวิวหมดใครก็ต้องด่าไว้บ้างพูดชมบ้างก็ทำตามนั้นครับดูตามนั้นแล้วก็เลือกร้านที่ คุณเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็ดีปลอดภัยสำหรับตัวคุณอันที่สามที่เห็นบ่อยอีกอย่างคืออะไรรู้ไหมฮะไอ้เจ้าของเหลวต่างๆที่ออกจากรถเราน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันต่างๆแม้กระทั่งจาระบีเองมันก็สามารถติดไฟได้พวกนี้ติดไฟได้หมดแล้วเครื่องยนต์ที่สันดาปภายในความร้อนที่ออกมาไปไหนมาเข้าที่ท่อไอเสียท่อไอเสียเนี่ยร้อนมากอุณหภูมิบางช่วง800กว่า 1,000 กว่าองศาพอมาอยู่ข้างนอกรอบๆนอกเนี่ยมันร้อนไปด้วยเมื่อร้อนไปด้วยเนี่ย โอกาสที่ของเหลวเราเช่นน้ำมันเกียร์ซีลเพลารั่วกระเด็นออกมาหรือว่าน้ำมันเครื่องซีลข้อเหวี่ยงซีลแคมรั่วน้ำมันเครื่องสาดกระเด็นออกมาโดนท่อไอเสียโดน โข่งหลังเทอร์โบรถสมัยนี้เป็นเครื่องเทอร์โบเยอะฮะความร้อนสูงมากไปโดนเข้าเกิดการติดไฟแล้วไอ้พวกนี้แหละมันติดไฟแล้วมันดับยากนะครับเพราะฉะนั้นข้อควรระวังคือต้องตรวจสอบให้ดี แก้ไข อะไรก็ตามที่มันเสื่อมมันหมดอายุตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนมันซะ ก็ใช้งานต่อไปได้แล้วครับปลอดภัยในเรื่องของ ไฟไหม้ไปได้เลยอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้ได้ก็คือเจ้าขวดน้ำหอมแผ่นน้ำหอมเจ้าแผ่นกันลื่นที่วางอยู่บนคอนโซลหน้าไม่ว่าเราจะวางของอะไรก็ตามแต่ บางทีจอดตากแดดแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันละลายน้ำหอมก็เหมือนกันมีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์บางทีมันเกิดความร้อนโดยเฉพาะที่กระจกหน้าเรารวมแสงช่วงโค้งของกระจกนะฮะกระจกหน้ารถยนต์เนี่ยเป็นลักษณะโค้งบางทีมันรวมแสงแล้วไปโดนเข้าไม่ว่าแสงจะมาจากมุมไหนแล้วไปโดนไอ้เจ้าวัตถุไวไฟพวกนี้เข้าทำให้มันละลายทำให้เกิดมันระเหยแล้วก็เกิดติดไฟขึ้นมาอันนี้ก็มีให้เห็นครับรถจอดอยู่เฉยไฟไหม้ได้ยังไงมีให้เห็นครับ อีกอย่างที่ไม่ควรมองข้ามนะครับไอ้พวกชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบรก ลูกปืนล้ออะไรต่างๆที่มันสามารถเกิดความร้อนมันเกิดความผิดปกติ แล้วเกิดความร้อนอย่างเช่นเครื่องยนต์ฮีทเกิดความร้อนไปโดนนู่นนี่นั่นละลายหรือ ลูกปืนล้อเก่าเกิดความร้อน ละลาย ไปโดนถังน้ำมัน มันเป็นไปได้หมดครับ พวกนี้ก็ต้องดูแลรักษาให้ดี เครื่องยนต์ heat เนี่ยผม มีคำแนะนำนิดนึง ก่อนที่เครื่องยนต์จะ heat ถึงขั้นร้อนจัดเนี่ย คุณจะสัมผัสได้คือแอร์ไม่เย็น อย่านิ่งนอนใจนะครับ ถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นเนี่ย ให้เดาไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เครื่องยนต์คุณ heat แล้ว แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยคือสติ ตั้งสติให้ได้ การคนที่คนเราจะมีสติได้คือคุณต้องเตรียมความพร้อมมาก่อนล่วงหน้า ฉะนั้นเมื่อมีสติแยก 2 ประเด็นก่อนครับ ไฟที่เกิดขึ้นในฝากระโปรงเราเนี่ย มันมีเปลวเพลิงหรือยัง เป็นเปลวหรือเป็นไฟช็อต เป็นไฟช็อตได้กลิ่นแสบจมูกเลยของสายไฟของพลาสติก อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเป็นไฟช็อตคุณสามารถเปิดฝากระโปรงได้ ตั้งสติให้ดี เปิดฝากระโปรง เอามือดึงขั้วแบตเตอรี่ทำได้ไหม มันร้อนจัดครับ ร้อนมากๆ ถ้าไฟช็อตยังไงขั้วก็ร้อนมากๆ คุณหาผ้าหรือหา พรมปูรถที่อยู่ในรถเนี่ยครับ ตัดสินใจกระชากทีเดียว ทีเดียวเลยนะครับ จับสายแบตเตอรี่กระชาก อย่างแรงทีเดียว ถ้ามันหลุดจบ ถ้ามันไม่หลุด ขั้นตอนต่อไปคราวนี้มีเปลวเพลิงเกิดขึ้นแล้วครับ แต่เมื่อเราเปิดฝากระโปรงแล้ว มันไม่มีการเติมออกซิเจนเข้าไปแล้ว คุณสามารถดับเพลิงได้ง่ายนะครับ ทำยังไงก็ได้ตัดกระแสไฟ แต่ดีที่สุดก็คือพยายามดึงขั้วแบตเตอรี่ออกให้ได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเพลิงไหม้ เป็นเปลวขึ้นมาแล้ว เกิดจาก เชื้อเพลิงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันน้ำมันเครื่องอะไรก็ตามแต่เป็นเปลวแล้ว อันนี้เปิดฝากระโปรงไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ คุณเปิดเมื่อไหร่ มันเติมออกซิเจนเข้าไป คราวนี้ลุกแรงกว่าเดิม แถมจะลวกตัวคุณด้วย เราสามารถขอความช่วยเหลือโดยการตะโกนขอความช่วยเหลือ หรือถ้าให้ดีที่สุด คุณควรมีถังดับเพลิงติดรถไว้นะฮะ อย่างน้อยก็ 2 กิโล 1 กิโล อะไรก็แล้วแต่ยังสามารถช่วยคุณได้ แต่จำไว้นะครับ ถ้ามันเป็นเปลว อย่าเปิดฝากระโปรง สามารถแง้มได้แล้วก็พ่นเข้าไปตรงกระจังหน้า แล้วก็ฉีดเข้าไปทำได้เท่านั้นครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ติดตามสาระความรู้ดีๆ ในการดูแลรักษารถยนต์ จากน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึได้ในช่อง Apollo Thailand Channel ผมอาจารย์ตุ๋ยขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ